ວ່າຂວາງເສຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອເຄ ແລ້ວນ້ຳ ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີ ຍິนดีต้อนຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ AB กำพร้าลาหู่เนาะ ก่อนอื่นหมดก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนตึง มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งพิธีเอิ้งขวางเนาะ แบกเมื่อกี้ แบกเคยเข้าไปเลาะอยู่กลางบางเลย โตมาเขาเจ้ากักท่านผู้ชม โตมาน้อยกักเนาะ โอเค เอา เฮาไปเบิ่งนำกันสิเป็นแนวใดเนาะ เป็นฮีตคองชนเผ่าลาหู่แท้ๆ ท่านผู้ชม ที่เฮานับถือกันมาเนาะนี่เนาะ จังเป็นดอกเฮ็ด ได้เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
Tima, tima, pima galu lo ni pi pa lo tima pi le ga vi ho pa lo. Tima ho ma galu lo na lo. Tima se ma pi le ga vi ki ha lo. Tima go le ko ya ki ha lo tima ki ge ki la la ha lo. Tima go le ko ya la ha lo. Tima la ge ki la bu ya ki gu tima lu ge ki la ki gu ki la te tima tu ta na vi me ha lo tima ge ki la ja ko gi tima ka i ga lu la ha tima la ge ki la ki gu ki po
และท่านผู้ชม ที่อันน่ะ แบกเฮาไปเลาะป่าบ่ หรือว่ามันเกิดอุบัติเหตุตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เฮา <coughs> เอิ้นของหยังของเสียเนาะท่านผู้ชมนี่เนาะ แบบก่อนนี้ก็คือเป็นฮีตคองประเพณีเนาะ หรือว่าฮีตคองที่ชนเผ่าลาหู่เฮาถือๆ กันมานี่ ต้องได้เฮ็ด บ่เฮ็ดบ่ได้ ต้องมีไข่หน่วยหนึ่ง แล้วข้าวสาร แล้วก็มีน้ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งก็อาจจะแปลกๆ เด้อท่านผู้ชม แต่เป็นฮีตคองประเพณีแล้วเลยมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เพราะว่าอยู่บ่อนอื่นน่าจะคือสิบ่เฮ็ดคือแบบชนเผ่าลาหู่เฮาอยู่ประเทศลาวเฮานี่เนาะ เอายาวๆ ต่อไปท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ถือว่าแล้วแล้วเนาะ เนาะ ไกลแล้ว น้อยจื้อหูเป้าน้อยแมวเป้าเป้าไกล หมอวิเมาเมาพิมพ์เชี่ยวมีอะไรโนวิคะ นี่ นี่ท่านผู้ชม หลังจากที่เฮ็ดแล้วแล้วก็ ดอกไม้หรือว่าอันน่ะ กิ่งไม้นี่เนาะ เฮาต้องเอามาใส่อยู่กองเฮือน หรือว่าบางที่ บางอันนี้เป็นของฮักษาเลยเด้เนาะ เฮาต้องสิได้ฮักษา อย่างน้อยเป็นอาทิตย์หนึ่งท่านผู้ชม หรือว่า 4-5 มื้อเนาะ โอเค
อีจ้าเขาว่าหักโพเทศแม่ก็คู่ดีใช่
นี่เฮากลับมานี่
แต่พอไปละคู่
ไต่แกนี่ ข้าวสารนี่เอาทุอยู่ติเจ้า
นี่สีดี
กาใจล่ะ ที่ติเทเขาตีไว้อะติเท
แต่ละ
โอ้
แต่
อันนี้นี่เอาไว้เนาะท่านผู้ชมเอาไว้เอาไปใส่บ่
เอาไว้กิน
เอาไว้กินเนาะแล้วอันนี้นี่ปกตินี่แบบไข่ตัวนี้นี่มันบ่ทันต้มสุกเทื่อเนาะจังหน่อยไปต้มแล้วก็กินได้ท่านผู้ชมต้มดีๆแล้วก็กินต้ม หลังจากที่เราต้มแล้วสิเบิ่งเลยว่าทางในมันเป็นจังไดเนาะถ้าเป็นหูเป็นอันนั้นแล้วก็ถือว่าขวางเสียท่านผู้ชม โอเคแล้วน้ำนี่ก็
อีจ้าเขา
เป็นพิธีแนวนึง โอเคเอาไปเลย
แต่พอไปละคู่ว่าแต่แม่ก็จะมาคู่แต่เขาแม่ก็
เบิ่งต่อไป เอาไปต้มอันนา ต้มอันนาไปต้มไข่เนาะท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งนำกันเลย วิธีต้มไข่ต้มใส่หม้อหน่อยท่านผู้ชม
แล้ว
ต้มใส่หม้อสุกี้ก็บ่ได้ต้องได้ต้มอยู่อันนาเฮิงครัวท่านผู้ชม ต้มอยู่เฮิงครัว เท่านั้น อยู่บางอื่นอาจจะต้มบ่ได้แล้วก็ ผู้ที่ต้มไข่ต้องไปเป็นผู้หญิงตึงอีกผู้ชายเอาใส่แล้วผู้หญิงเป็นผู้เฝ้าเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เนาะ นี่อันนี้ถือว่าเป็นฮีตคอง แท้ๆแล้วเนาะท่านผู้ชมถือว่าหาเบิ่งยากสุด